HArmonyCa นะคะเป็นเหมือนไฮบริดฟิลเลอร์นะคะ ซึ่งสามารถฉีดเข้าไปแล้วปรับรูปหน้ายกหน้ากระชับได้ทันที และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ถึง สอง ปีเลยค่ะ HArmonyCa นะคะประกอบไปด้วย สอง สาร hyaluronic acid และแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ค่ะ HArmonyCa นะคะเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนที่ทำงานแบบ Dual Effect นะคะ สารตัวแรก hyaluronic acid นะคะ ที่จะทำให้เกิด Instant Lift นะคะ หลังฉีดหน้ายกทันที ส่วนตัวที่ สอง นะคะแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์จะเป็น Long Lasting Lift ค่ะ ฉีดไปแล้วจะทำให้ผลนะคะ ผิว up แน่น firm อยู่นานนั่นเองค่ะ HArmonyCa นะคะฉีดหนึ่งครั้งนะคะก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องฉีดบ่อยนะคะ ซึ่งทางนี้ทางนั้นจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ HArmonyCa นะคะเหมาะกับคนที่มีผิวที่ยืดยืดใบหน้ามีความหย่อนคล้อยนะคะ ผู้ที่ต้องการปรับรูปหน้านะคะ อยากให้กรอบหน้าคมชัดมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ HArmonyCa นะคะก็คือจะสามารถฉีดตรงแนวหน้าหูและแนวสันกรามนะคะ และก็บริเวณแก้มค่ะ เพื่อปรับรูปหน้าให้ดูมีกรอบชัดขึ้นนั่นเองค่ะ HArmonyCa ต่างจากฟิลเลอร์ตรงที่ฟิลเลอร์นะคะก็จะเป็นสาร hyaluronic acid อย่างเดียว แต่ส่วน HArmonyCa เนี่ยมีตัวแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ด้วย ซึ่งจะสามารถกระตุ้นคอลลาเจนในผิวเรานะคะ ยาวนานได้ถึง สอง ปีเลยค่ะ ถ้าเทียบกับตัว Sculptra นะคะ จะเป็นสารคนละอย่างเลย Sculptra เป็นโพลิเมอร์นะคะ แต่ตัว HArmonyCa เนี่ยก็คือจะสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้โดยไม่ผ่านการกระตุ้นเซลล์ที่ให้เกิดการอักเสบนั่นเองค่ะ ก็คือจะปรับผิวได้ทั้งโครงสร้าง ปรับรูปหน้าได้ ปรับโครงสร้างผิวให้ up แน่น firm ส่วน Radiesse นะคะก็คือจะไม่มีตัว เอช เอ นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ยก็คือจะได้เรื่องงานผิวอย่างเดียว แต่อาจจะไม่ได้เรื่องยกหน้านะคะ ส่วน Profhilo เนี่ยเป็น เอช เอ ล้วนๆนะคะ ซึ่งจะได้เรื่องความชุ่มชื้นนะคะ กระตุ้นผิวทำงานด้านบน แต่ส่วน HArmonyCa เนี่ยจะได้การปรับโครงสร้างผิวไปด้วยค่ะ HArmonyCa นะคะสามารถทำร่วมกับหัตถการอื่นได้ค่ะ โดยที่เราจะวางแผนการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ อย่างเช่นสามารถฉีด session เดียวกับ Botox ได้ โดยเราอาจจะฉีด HArmonyCa ก่อนแล้ว Botox ทีหลัง หรือว่าหากทำคู่กับ Energy Based Device ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ulthera หรือว่า Thermage นะคะ ก็สามารถทำเครื่องก่อนได้ แล้วเราก็ค่อยฉีดตัว HArmonyCa ตามค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ให้วางแผนการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ก่อนฉีดนะคะก็เหมือนการฉีดฟิลเลอร์โบท็อกทั่วไปค่ะ ก็งดแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าอาหารเสริมหรือยาอะไรที่กระตุ้นการแข็งตัวของเลือดนั่นเองค่ะ หลังฉีดก็เหมือนกันนะคะ ก็คืออย่าเพิ่งเจออะไรร้อนๆ งดแอลกอฮอล์หรือออกกำลังกายหนักๆ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เราเคยฉีดฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์อย่างไรนะคะ เราก็ดูแลหลังการฉีดแบบนั้นได้เลยค่ะ ตัว HArmonyCa นะคะ มีค่า osmolality นะคะ สามร้อยสามสิบ นะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับผิวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเจ็บน้อย และรวมถึงนะคะ ยังมีลิโดเคนหรือยาชาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ็บน้อยแน่นอนค่ะ ความโดดเด่นนะคะ ตัว HArmonyCa เองเนี่ยก็คือสามารถฉีดแล้วมันจะเรียบเนียนไม่สะดุดเลยนะคะ แล้วก็ฉีดแล้วผิวของเราจะมีคุณภาพดีขึ้นและอยู่ได้นาน และที่สำคัญมี lifting effect ทันที ตัว HArmonyCa นะคะ ถ้าสมมติว่าเราฉีดแล้ว แล้วเราจะต้องการไปทำพวก energy based device นะคะ ก็รอประมาณอย่างน้อย สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะ ค่อยไปทำนะคะ หรือถ้าหากไม่มั่นใจนะคะ ปรึกษาแพทย์ที่ดูแลทุกคนได้เลยค่ะ จริงๆ HArmonyCa นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ เพราะตัว เอช เอ หรือ คา ห้า เองอะค่ะ มันมีอยู่ในผิวของเราอยู่แล้วค่ะ ข้อดีของ HArmonyCa นะคะ ก็คือฉีดแล้วยกทันที ฉีดแล้วอยู่นาน ฉีดแล้วไม่เจ็บนะคะ คุณภาพผิวดีขึ้นและสามารถปรับรูปหน้าไปพร้อมกันได้ค่ะ